สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อช่วงเวลานาทีทองนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเริ่มจาก เช็คพลังงานกันก่อนเลย ขอดู energy ในช่วงนี้หน่อยค่ะ energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ใบแรกนะคะ Justice ใบที่2ค่ะ The Hangman โอ้ไพ่ใหญ่เบ้อเร่อใบที่3 Eight of Wands ใบที่4 Temperance เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใบที่5นะคะ Seven of Pentacles ใบที่6 Four of Cups ใบที่7 Eight of Cups แล้วก็ใบที่8ค่ะ Two of Wands ใบที่9 King of Pentacles ใบที่10 Nine of Cups นะคะ ใต้สำรับเป็นอะไรเอ่ย เป็น Four of Pentacles นะคะ Energy ในช่วงนี้มีธาตุดินพฤษภกันมังกรราศีตุลธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีธนู แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมเอ้ยไม่ใช่ทุกคนขออภัยค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ดินพฤษภกันมังกร นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ราศีตุล สำหรับใครที่ธาตุหรือราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเฟิร์สขอเลื่อนก่อน เป็น energy ที่ เหมือนช่วงนี้เนาะเฟิร์สรู้สึกว่าคุณได้เดินออกจากบางสิ่งบางอย่างเหมือนมันมีการเหมือนตกตะกอนเหมือนแบบอาจจะแบบก่อนหน้านี้อาจจะมีเหมือนคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ตกตะกอนตกผลึกตกผลึกความคิดแล้วก็ทำให้คุณได้แบบมีการ move ออกจากสิ่งเดิมๆความรู้สึกเดิมๆแล้วก็เหมือนตอนนี้เป็นช่วงของการแบบประเมินสถานการณ์ดูความเป็นไปได้ในสิ่งต่างๆหลายๆคนอาจจะกำลังวางแผนที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเฟิร์สจะลองขยายเพิ่มเนาะว่าตอนนี้คุณทำอะไรกันอยู่แล้วก็ไพ่ Justice นะคะขึ้นมาเดี๋ยวเฟิร์สดูแป๊บหนึ่งนะทุกคน เฟิร์สไม่แน่ใจ เหมือนแบบณตอนนี้สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเป็น Justice ขึ้นไปเป็นใบแรกอะ ไม่ว่าจะอะไรนะตอนเนี้ยเฟิร์สรู้สึกว่าคุณเหมือนแบบใช้เวลาไตร่ตรองมันเป็นความแบบรอบคอบมันเป็นความที่เวลาจะตัดสินใจอะไรที่มีผลมันจะมีผลระยะยาวเลยนะตอนเนี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นไพ่ เป็นไพ่การสะท้อนในทางที่ดี ถ้าสมมติว่าเราทำสิ่งใดไปหรือแบบ ต้องทำด้วยความเที่ยงตรงอะทำด้วยความแบบชัดเจน เหมือนแบบจะต้องคิดทบทวนให้ดีก่อนถึงจะได้ลงมือทำในครั้งเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ก่อนหน้านี้อาจจะมีสภาวะที่รู้สึกแบบ รู้สึกนอย รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเฟิร์สรู้สึกว่าหลายๆคนก็มีการตกผลึกกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะเฟิร์สขอดู Temperance หรอ Temperance เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเหมือนการปรับสมดุลเนาะ ปรับสมดุล ปรับเปลี่ยนพลังงาน เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสถานการณ์ หรือเป็นช่วงเยียวยาก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนแบบ energy เป็น energy ที่ได้รับการเยียวยาแล้วนะ เท่าที่เฟิร์สแบบดู เท่าที่เฟิร์สแบบว่ารู้สึกก็คือ เหมือนคุณได้มีการเยียวยาตัวเองแล้วนะคะ อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน บางคนอาจจะกำลังได้ลงทุนลงแรงอะไรไปแล้วก็ได้ เริ่มทำแบบเริ่มสร้างโปรเจกต์ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะ ไม่ว่าตอนเนี้ยเหมือนแบบก่อนหน้านี้คุณเหมือนคาดหวังในสิ่งใดอะหรือว่ามีความหวังในสิ่งใดอยู่เฟิร์สคิดว่าคุณจะสมปรารถนา จะสมหวังนะในสิ่งที่ต้องการ และตัวตนคุณเป็น King of Pentacles มีความแบบมั่นคง มีความนิ่งนะ มีความแบบมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์หรือจิตใจข้างในอะไรเงี้ย มันมีความหนักแน่น มันมีความมั่นคง มีความนิ่ง แล้วถ้าเกิดเป็นแบบภายนอกคุณก็จะเป็นคนที่เก่งมาก มีความเป็นผู้นำ แล้วก็หัวธุรกิจหัวการค้าอะไรใดๆหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะเป็นแบบ แบบสายนักธุรกิจสายลงทุนก็ได้นะคะ energy คุณแบบ แล้วก็เป็นคนที่มีความแบบใจบุญ มีความเขาเรียกอะไร มีเมตตา มีจิตใจที่เมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้นะ โอเค ทุกคนขออภัยนะคะ เมื่อกี้ลืมไปว่าสั่งข้าวน้องไว้นะคะ ไปเอาข้าวน้องมาต่อที่King of Pentacles นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่า อันนี้เป็นสถานการณ์แล้วก็ energy ปัจจุบันเนาะ แล้วก็เฟิร์สจะเปิดเป็น ช่วงเวลานาทีทอง ช่วงนี้แบบเหมือนไพ่อยากจะบอกอะไรในช่วงนี้นะคะ เผื่อแบบมีอะไรที่จะต้องแบบรีบทำรีบตัดสินใจอะไรไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกัน เฟิร์สจะใช้เป็น ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอาเป็น ไพ่ นี่ละกัน <laughs> คล้ายๆอันเดิมเลย ใช้พี่แอนนา ให้พี่แอนนาเป็นคนนะนี่ เรามีชื่อไพ่แล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้พี่ลูน่า อันนี้พี่แอนนา มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ของช่วงเวลานาทีทอง ไพ่อยากบอกอะไรคะ ให้รีบทำอะไรหรือเปล่าในช่วงนี้ เพราะว่าหัวข้อมันเป็นนาทีทองไง มันก็ต้องรีบใช่ไหมล่ะทุกคน ไพ่อยากบอกอะไรว้าว9ดาบนะคะ Temperance อ๋อ โอ้โห เสียงน้องหมา โอ้ย เลิศเลิศ The Sun มาจ้า King of Cups จ้า โอเค King of Wands จ้า แล้วก็9เหรียญจ้า เออ get ละ แล้วก็ Four of Pentacles จ้า อะไรอีกจ้า อุ้ย9ถ้วยมาอีกแล้ว อุ้ย double 9ถ้วยเลย ว้าย มีไพ่คู่ขึ้นมาด้วยค่ะ ใต้สำรับเป็นอะไร อุ้ย น้อง ขออภัยนะคะทุกคน หลุด Knight of Cups นะคะ ก็คือว่าเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าถ้าช่วงนี้มีความเครียดหรือวิตกกังวลนะไม่ต้อง วิตกกังวลหรือกังวลอะไรไปนะคะทำจิตใจให้สบายพยายามปรับสมดุล balance ของตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็หนึ่งเลยไอ้ความคิดเราเนี่ยแหละจะทำร้ายเราเองความเครียดความคิดความวิตกกังวลมักจะมาทำร้ายตัวเราเองบางทีเราอาจจะแบบเหมือนแบบลองมานึกดูอ่ะเราลองถามตัวเองอยู่กับตัวเองบ่อยๆอะค่ะเราจะรู้ว่าเราเป็นอะไรอะไรเงี้ยบางทีเรากับฟุ้งไปเอง เนี่ยเห็นไหมมี Temperance ขึ้นมามันอาจจะเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่มันไม่คงที่อ่ะเดี๋ยวนอยเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบ้างอะไรเงี้ยก็คือไพ่9เหรียญขึ้นมาอุ้ย99ไพ่9เหรียญ9ถ้วยขึ้นมานะคะเป็น feel ที่แบบเหมือนแบบจงหาความสุขในปัจจุบันนะอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุขที่ทำให้คุณมี passion คือตัวคุณนะคุณแบบมาแรงมากอะเป็นคนที่ไฟแรงเป็นคนที่มีแบบสภาวะอารมณ์ที่มันนิ่งเป็นคนแบบจริงๆแล้วแบบเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสายครูบาอาจารย์เนาะหรือจะเป็นไพ่คู่ก็ได้นะมีเรื่องความรักขึ้นมาด้วยอะ หรือไม่ก็ไพ่กำลังจะบอกว่า <laughs> ให้เตรียมตัวให้ดีคนโสดนะคะจะมีความรักเข้ามาก็ได้นะเพราะว่า9เหรียญ9ถ้วยเนี่ยมันเป็น feel ที่แบบ อุดมสมบูรณ์เป็น feel ที่แบบโสดสวยรวยมากโสดหล่อรวยมากรวยเละอะไรเงี้ยแบบมีความปังมีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่โหยหาความรักอะไรใดๆแต่ว่าจะมีเข้ามานะคะให้ชุ่มชื่นเหือใจ จะให้ชุ่มชื่นหัวใจจะมีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เหมือนแบบพลังงานในตอนนี้ของคุณมันมีความนิ่งมันมีความแบบมีความสุขเบิกบานอะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ energy แบบความวิตกกังวลเนี่ยแหละมันจะค่อยๆแบบกลืนกินเราอะ จะบอกว่าอะไรดีมันทำให้ energy เรา drop เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าให้ความคิดหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนมาทำร้ายตัวเราเราสามารถฟุ้งได้คิดได้แต่ก็ขอให้คอยมีสติรู้ตัวถ้าฝึกสมาธิฝึกจิตได้ยิ่งดีเลยมันจะสามารถแบบเคลียร์ไอ้พลังงานตรงเนี้ยเคลียร์ความกังวลเคลียร์ความเครียดความวิตกกังวลเนี้ยไปได้นะคะเพราะบางทีเรื่องมันไม่ได้ใหญ่โตมันไม่ได้มีอะไรเลยอะเราเก็บมาคิดเยอะคิดมากเองอันเนี้ยต้องระวังให้มากๆนะคะแต่ว่าจากที่เท่าที่ดูหน้าไพ่คุณได้รับ Energy The Sun ไปแล้ว The Sun ก็คือเดี๋ยวเฟิร์สขอขยายเพิ่มเติมจริงแบบเพิ่ง ไปเก็บข้อมูลมาใหม่นะคะ The Sun เพื่อความแบบเป๊ะเป๊ะปังอลังเวอร์ มันเป็นพลังงานของแบบมันเป็นพลังงานของความเขาเรียกว่าอะไรความบริสุทธิ์ความไร้เดียงสาความสดใสแสดงถึงความสุขที่เกิดขึ้นจะมีสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณใจฟูเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นไม่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรก็ตามที่ทุลักทุเลแบบรู้สึกแบบมันยากลำบากจังเลยรู้สึกแบบมันจะไปทางไหนดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเฟิร์สรู้สึกว่าพลังงาน The Sun เนี่ยแหละจะเข้ามาทำให้คุณแบบรู้สึกมีความใจชื้นใจฟูมากขึ้นหนึ่งเลยคุณต้องทำอะไรที่มันเปิดเผยเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความสุขในสิ่งที่นะณปัจจุบันพอใจในสิ่งที่ตนเองมีก่อนอย่างแรกเลยอย่างแรกเรื่องของพลังงานถ้าเราแบบมีแต่ความอยากมีแต่ความขาดแคลนมีแต่ความแบบทะยานอยากอะไรเงี้ยเราก็จะยิ่งดึงดูดยากนะคะแต่ว่ามีพลังงาน The Sun มากแล้วมาเข้ามาแล้วแสดงว่าช่วงนี้คุณอาจจะทำบุญเยอะก็ได้อาจจะมีการทำสมาธิปฏิบัติหรือถ้าใครไม่ได้ทำนะคะแนะนำเลยถ้าไพ่ The Sun ขึ้นมาก็คือทำสมาธิฝึกจิตหรือจะสวดมนต์หรือจะอะไรก็ตามที่แบบทำให้เสริม energy เสริมพลังบุญของคุณเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะอีกอย่างนึงอ่ะก่อนหน้านี้ที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีแรงบันดาลใจเลยรู้สึกแบบหมดไฟรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกกับอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์สรู้สึกว่ารู้สึกเยอะเนาะ <laughs> เฟิร์สรู้สึกว่าไพ่ The Sun เนี้ยจะมาทำให้คุณแบบ fulfill มีแรงบันดาลใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นพลังงานที่แบบเนี่ยเวลาที่เรารักตัวเองมากๆเห็นคุณค่าในตัวเองรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรมีความชัดเจนเป็นคนที่มีไฟแล้วก็อะไรที่แบบไม่อะไรที่แบบมันไม่ควรคิดเราไม่ต้องเก็บมาคิดมากเราคิดแค่แบบคิดวางแผนเรื่องงานเรื่องการขยับขยายเนี่ยก็พอแล้วอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะทำให้เราเปล่งประกายมากเลยนะออร่าของคุณในช่วงเนี้ยอาจจะเปล่งประกายมันเป็นรังสีที่อบอุ่น จะทำให้แบบค้นพบคำตอบบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงเฟิร์สคิดว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรตอนเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะถ้าสมมติว่าคุณกำลังเริ่มโปรเจกต์หรือเริ่มกำลังที่จะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างจะเป็นที่รู้จักจะเป็นที่แบบจับตาของผู้คนด้วยเพราะว่า energy ของคุณนั่นเองนะคะแต่มันต้องมาจากข้างในภายในจริงๆนะมาจาก inner จริงๆแบบ inner ที่แบบมันสุขจริงๆอ่ะ ต้องมาสำรวจเนี่ยใช้เวลาสำรวจจิตใจเราสำรวจความคิดเราบางทีเราคิดลบไปไหมบางทีเนี่ยไอความคิดนะต้องระวังให้มากๆเลยซึ่งบางทีตัวเฟิร์สเองอ่ะก็ยังติดกับดักเหมือนกันทุกคนไม่ใช่แบบว่าเฟิร์สแบบไม่คิดเยอะไม่คิดมากเลยนะจริงๆต้นทุนเดิมของเฟิร์สเป็นคนที่คิดมากมากๆนะคะแล้วก็แบบ บางทีไอตอนที่เราคิดอะตอนนั้นที่มันเป็นอะมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันแบบ มันติดกับดักอะจริงๆจนกว่าเราจะอยู่กับตัวเองจริงๆอะใช้เวลาอยู่กับตัวเองทบทวนแล้วก็อยู่กับมันตรงนั้นนะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือว่าอะไรในใจอะเหมือนจิตใจเรามันว้าวุ่นหรืออะไรก็ตามอยู่กับมันอยู่กับตรงนั้นไม่ต้องหนีไม่ต้องไปหาอะไรมาทำให้เรามีความสุขเพราะว่ามันจะทำให้แบบมันเหมือนมาทำร้ายเราทีหลังได้บางทีแบบ มันเป็นสิ่งภายนอกอะอย่าหาสิ่งภายนอกให้อยู่กับภายในของเราจริงๆอะแล้วมันจะเคลียร์ได้จากข้างในเราจริงๆนะคะทุกคนแล้วเฟิร์สเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนถ้าตอนนี้เครียดเรื่องอะไรอยู่นะคะก็ลองปล่อยวางลองแบบปล่อยวางปล่อยให้มันเป็นไปอะไรจะเกิดให้มันเกิด ดูซิแล้วก็หรือไม่ก็ดูตัวเองว่าแบบไหนดูดิมันจะคิดไปขนาดไหนวะ ดูแล้วก็บางทีอะเฟิร์สขอเล่าในเคสของเฟิร์สก่อนนะก็คือช่วงที่เฟิร์สคิดมากหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็คิดจนแบบขำตัวเองโอ๊ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหจิตแบบขำจิตตัวเองอะจิตของเรามันคิดไปนู่นคิดไปนี่มันวกไปนู่นวกไปนี่แบบ หลายเรื่องอะแล้วทีนี้พานไปทุกเรื่องเลยจากที่แบบเครียดอยู่เรื่องเดียวใช่ไหมไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นไหมนะคะบางคนคิดเรื่องงานอย่างเงี้ยคิดเรื่องแบบอนาคตเนี้ยไปกังวลเรื่องของอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงแบบเอ้ยจะเอายังไงดีเนี่ยแบบจะแบบว่าเรายังไปไม่ถึงไหนเลยอะไรเงี้ยมันแบบมันเหมือนแบบแล้วมันก็ค่อยๆไล่แล้วมันก็จะเริ่มคืบคลานถ้าเมื่อไหร่คุณไหลไปตามจิตไหลไปตามความคิดลบของเราอ่ะมันจะเริ่มเพิ่มพูนแล้วก็เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่อาจจะมาเตือนบอกว่าแบบลองปรับสมดุลนะให้พยายาม balance อารมณ์ของตัวเองให้ดีถ้าสมมติว่าช่วงไหนห่อเหี่ยวก็อาจจะหาอะไรทำเก็บบ้านเก็บโต๊ะเก็บห้องทำความสะอาดหรือจัดตู้จัดเตียงใหม่จัดมุมห้องใหม่เพื่อความแบบเปิดพลังงานเคลียร์ energy รับพลังงานของ The Sun เนี่ยมันเฟิร์รู้สึกว่ามันต้องเคลียร์ให้โล่งนะไม่ว่าจะเป็นบ้านถ้าสมมติว่าแบบมีตรงไหนที่แบบว่ามันเป็นมุมอับหรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามันฝืดๆมันแบบอึดอัดอะตรงไหนที่รู้สึกอึดอัดตรงไหนที่แบบ มันซบเซาอะเฟิร์สอธิบายไม่ถูกจะใช้คำพูดอะไรดีอะไรเงี้ยเราก็ลองเคลียร์ลองเปลี่ยนโต๊ะทำงานเปลี่ยนสีโต๊ะเปลี่ยนแบบมุมเปลี่ยนนู่นนี่นั่นโต๊ะทำงานหรืออะไรก็ตามเนาะหรือว่าจะออกไป grounding อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ค่ะเนี่ยมันก็จะช่วยให้แบบเราผ่อนคลายมากขึ้นเคลียร์มากขึ้นฟังเพลงก็ได้ดูซีรีส์ก็ได้ค่ะแบบที่ไม่จำเป็นที่เราแบบว่า มาคิดอย่างเดียวอะถ้าเรายิ่งเราอยู่เฉยๆหรือว่าอยู่แบบความมืดก็ได้นะอยู่แบบที่มืดๆอะไรเงี้ยมากๆมันก็ทำให้แบบ energy เรา drop ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นค่ะก็เปิดรับแสงอาทิตย์เปิดรับพลังงานแสงอาทิตย์แบบสว่างๆไปเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการที่แบบทำอะไรเปิดเผยเป็นการที่แบบเหมือนเป็น energy ของความบริสุทธิ์อะทำอะไรที่แบบไม่ปิดบังเป็นตัวของตัวเองแล้วก็แบบเป็น the best version ก็ได้นะคะประมาณนี้ทุกคนต่อไปนะคะเราจะมาเปิดเป็นไพ่อะไรดี ช่วงเวลานาทีทอง เฟิร์สเปิดไปแล้วเนาะเมื่อกี้อ้อใช้เป็นไพ่ The Sun ขึ้นมาทุกคนก็คือทุกคนไม่ต้องกังวลอะไรแล้วถ้าตอนนี้แบบเหมือนยังมีความกังวลหรือว่าถ้าไม่กังวลก็ไม่เป็นไรค่ะก็รู้ขอให้รู้ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะแล้วก็เตรียม energy ดีๆมีความสุขกันให้เยอะๆถึงแม้ว่าเอ้ยภายนอกมันจะวุ่นวายขนาดไหนอะลองดูว่าปัจจุบันตรงข้างหน้าเราเนี่ยข้างหน้าเราสามารถมีความสุขกับอะไรได้บ้างเราสามารถแบบ enjoy กับอะไรได้บ้างอย่างเช่นแบบข้าวก็ได้ทุกคนข้าวขนม กินขนมกินข้าวแค่เขาเรียกอะไรอะเพลิดเพลินไปกับมันมีความสุขสัมผัสไปกับมันแบบเอ้ยข้าวคำนี้แม่งแบบที่สุดแล้วว่ะฟินว่ะอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบเหมือนเติมพลัง energy ความสุขเรา get ไหมคะสิ่งเล็กๆนี่แหละมันจะค่อยๆขยายสิ่งเป็นสิ่งใหญ่ๆแล้ว energy ของคุณจะสามารถดึงดูดเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นการ manifest สิ่งใดอยู่เรื่องของ ความเจริญก้าวหน้าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอะไรอย่างงี้ก็ตามมันอยู่ที่พลังงานเราล้วนๆเลยถ้าพลังงานเราดีเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาแต่เมื่อไหร่ที่ energy เรา drop อะทุกอย่างมัน drop ไปหมดเลยแล้วเพราะเราแบบว่าเราอาจจะแบบคิดเยอะหรือมองโลกในแง่ลบเกินไปอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องแบบปรับ balance เนี่ยความสมดุลเนี่ยสำคัญมากเลยบางทีเราอาจจะสุดโต่งไปทางไหนทางนึง เดี๋ยวก็สุดโต่งแบบพอไม่มีอารมณ์อะไรเงี้ยบางคนเนาะบางคนแบบถ้าไม่มีอารมณ์เงี้ยก็ไม่ทำเลยหรือบางคนแบบ เวลาช่วงมีไฟก็แบบสุดโต่งอะไรเงี้ยไม่ได้พักไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยก็คือ balance นะคะเมื่อยเหนื่อยหรืออะไรก็ตามพักผ่อน ถ้าสมมติว่ารู้สึกแบบอยากจะร้องไห้ก็ปล่อยน้ำตามันออกมาเลยค่ะอย่าไปเก็บกั้นไว้แต่แค่มีสติรู้ตัวก็พอว่าเฮ้ยตอนเนี้ยข้างในเรามันแบบอยากจะร้องนะข้างในเรามันเหมือนไม่ไหวนะหรือข้างในเรามันปิตินะอยากจะร้องออกมาร้องเลยค่ะทุกคนเต็มที่เลยนะคะแค่แบบมองดูมัน โอเคสุดท้ายยังไม่สุดละกันเฟิร์สขอเปิดเป็นไพ่ exit ละกันนะคะว่าเป็นไพ่แนะนำละกันเผื่อตอนนี้ถ้าเกิดใครกำลังหาทางออกเผื่อไพ่จะช่วยอะไรได้ ไพ่อยากบอกอะไรกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างคะ เชิดใส่ เป็นไงล่ะ energy ความเชิดความแบบเขาเรียกอะไรที่เฟิร์สพูดไปโสดสวยรวยมากโสดหล่อรวยมากนะคะก็คือแบบอะไรก็ตามเชิดเลยรักตัวเอง feel นั้น แล้วก็จงมั่นใจว้าวเฟิร์สจะบอกว่าทุกคนน่ะเหมือนมีแบบเขาเรียกอะไรมันมีอำนาจมันมี power นะตัวที่เฟิร์สเปิดไพ่ขึ้นมาคุณเป็นคนที่มี power ในตัวขอให้จงมั่นใจใน power ของตัวเองจงมั่นใจในพลังของตัวเอง energy ของตัวเองแล้วก็ให้เข้าใจว่าทุกคนแบบเกิดมาแตกต่างกันไม่มีใครที่เก่งกว่าใครทุกคนเขาเรียกอะไรมีเอกลักษณ์เฉพาะตน ทุกคนมีศักยภาพที่เท่าเทียมกันถ้าตอนนี้เราไม่เก่งอะไรก็พัฒนาอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรือเราแบบไม่ค่อยมั่นใจตรงไหนอะค่ะก็ไปเติมตรงนั้นเสริมตรงนั้นนะคะแล้วก็เรื่องของความมั่นใจเนาะก็จะเป็นที่จักระที่จักระสีส้มหรือสีเหลืองนี่แหละก็ให้ ผลไม้ที่ช่วยเสริมก็จะเป็นพวกกล้วยส้มอะไรเงี้ยก็ได้นะคะที่แบบช่วยให้แบบเรามั่นใจมากยิ่งขึ้นมันเป็นเกี่ยวกับจักระตรงช่วงท้องนะทุกคนนะคะลองไปหาข้อมูลดูก็ได้นะคะมันเชื่อมกันหมดเลยถ้าลองสังเกตง่ายๆก็ได้ถ้าสมมติแบบปวดท้องหรือเป็นอะไรที่แบบช่วงท้องบ่อยๆอ่ะก็อาจจะแบบเนี่ยเติมพลังงานพวกผลไม้พวกผักพวกอะไรเงี้ยมันเป็นพลังงานใช่ไหมแล้วก็ไอ้สีเหลืองสีส้มอ่ะผลไม้สีเหลืองสีส้มนี่แหละมันจะช่วยเสริมความมั่นใจเสริมภูมิให้คุณมันเป็น เสริมความมั่นใจคุณประมาณนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เชื่อไหมเราว่าแบบคุณสามารถสำเร็จได้อะไปด้วยคนเดียวคุณก็ทำได้นะ แล้วก็อุดหูอะไรก็ตามที่ทำให้คุณแบบ เหมือนบางทีอ่ะ ไพ่กำลังบอกว่าไม่ต้องรับรู้อะไรก็บ้างก็ได้อะไรเงี้ย แบบอยู่กับตัวเองหรือไม่ต้องไปรับรู้แบบทุกสิ่งทุกอย่างบ้างก็ได้ หรืออีกอย่างนึงก็คือแบบไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ถึงแม้ว่าอาจจะได้ยินหรือเลี่ยงไม่ได้ที่จะเห็นเลี่ยงไม่ได้ที่จะได้ยินก็ตามอะค่ะ อย่าเก็บมาใส่ใจ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราแบบรู้สึกไม่ดีเนี่ย เพราะเราเก็บสิ่งนั้นมาใส่ใจนะคะ ต่อค่ะ รับผิดชอบ อุปสรรคคือบทพิสูจน์ อัพร่างใหม่ และก็เว้นระยะ ขอขยายรับผิดชอบหน่อยค่ะ เจรจาเหรอ ระบาย หาสิ่งทดแทน เรื่องของรับผิดชอบเหรอ ระบาย เหมือนแบบ อ่ะ เท่าที่เฟิร์สตีความละกันเนาะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบสิ่งใดที่เราได้กระทำไปเราก็ต้องได้รับสิ่งนั้น มันเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบ ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ เฟิร์สคิดว่าอะถ้ามองว่าเป็นเรื่องหนี้สินละกัน ยกตัวอย่างละกัน เรื่องของหนี้สิน เหมือนแบบบางคนเราเองเป็นคนที่สร้างปัญหาขึ้นมาเองอะแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ ถึงแม้ว่าเฟิร์สพูดเลยนะว่าตอนเนี้ยถ้าใครก็ตามที่แบบยังไม่มีหรืออะไรก็ตามอะ ก็คือให้ไกล่เกลี่ยให้เจรจาให้ใช้ความแบบใช้การไกล่เกลี่ยแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองแบบได้สร้างขึ้นมาได้ทำมา แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเบาลง อย่าทำเพิ่ม อย่าสร้างเพิ่มนะคะ ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอนะคะ หรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ย เหมือนคุณก็ต้องหาเพื่อนหาที่ปรึกษาที่ระบายนะ ให้แบบคนที่คุณไว้ใจพูดคุยบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เฟิร์สคิดว่าเนี่ยเหมือนหัวเฟิร์สมันไปคิดเรื่องของแบบ เพราะว่าเหมือนเขาเรียกอะไรอะมีคนมาปรึกษาเนาะเรื่องหลายๆคนหรือคนรอบตัวเฟิร์สเรื่องกู้หนี้นอกระบบหรืออะไรเงี้ยมันเยอะมากเดี๋ยวนี้แล้วก็เห็นตามเฟซอะพวกแบบในเฟซเพื่อนในเฟซเฟิร์สอะไรเงี้ยเกี่ยวกับหนี้นอกระบบก็เลยอยากจะแบบแนะนิดนึงเรื่องนี้นะคะเหมือนแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะเราเป็นคนสร้างแล้วเราอย่างแรกเลยอะก็คือ ไกล่เกลี่ยเท่าที่ทำได้รับผิดชอบเท่าที่ตอนนี้ทำได้อยู่แล้วก็การเจรจาเรื่องของสัจจะเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะถ้าสมมติว่าอะไรอะเฟิร์สจะบอกว่าอะไรดีขออภัยนะคะถ้าเกิดติดขัดนิดนึง งงมึน เอาประมาณนี้แล้วกันเฟิร์สคิดว่าทุกคนเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจแหละแล้วก็อุปสรรคคือบทพิสูจน์ ไอ้พวกเนี้ยเนาะเฟิร์สจะบอกว่า อุปสรรคคือบทพิสูจน์ คือจะบอกว่าทุกคนอ่ะจะผ่านไปได้ มันจะต้องมีอยู่แล้ว บททดสอบอุปสรรคในชีวิตนะคะ ถ้าไม่มีเราก็ไม่เติบโต ถ้าไม่มีเราก็แบบ มันก็จะง่ายเกินไปอ่ะ มันก็จะไม่มีประสบการณ์อะไรอ่ะ เหมือนเราลงมาเกิดมาบนโลกเนี่ย เพื่อมาหาประสบการณ์ เพื่อมายกระดับจิต เพื่อมาเรียนรู้นะคะ อ่ะ มาต่อนี่เลย อัพร่างใหม่ ก็คืออาจจะแบบเหมือนดูแลตัวเองมากขึ้น หรือว่าออกกำลังกายก็ได้ค่ะ แบบทำให้แบบสารโดปามีนหลั่งใช่ไหม ถ้ารู้สึกว่าแบบมีแต่ความเครียดอะไรเงี้ย ก็หาอะไรทำ ออกลุกขึ้นมาขยับแข้งขยับขาเดินออกกำลังกาย หรือว่าเปิดคลิปใน YouTube เต้นหรืออะไรก็ตามเนาะ แล้วก็เรื่องของเว้นระยะ เฟิร์สมองว่าอันเนี้ยเหมือนตัวคุณเองอ่ะจะต้องมีขอบเขต จะต้องมีขอบเขต จะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เหมือนแบบมีขอบเขต เหมือนแบบอยู่กับตัวเองบ้างอะไร feel นั้น เหมือนแบบสมมติว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณเปิดรับกับทุกคน หรือเปิดรับกับทุกสิ่ง everything จริงกระเบลเกินไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบสร้างขอบเขตมีพื้นที่ส่วนตัวให้กับตัวเองบ้างนะคะ จะได้แบบไม่มีเรื่องที่มันทำให้อึดอัดตอนหลังภายหลัง แล้วก็ใต้สำรับค่ะ พูดเองก็เหนื่อยเอง ใต้สำรับเป็นทำสิ่งที่ต้องการ สิ่งใด สิ่งใด ว่าซ่าน สิ่งใด สิ่งไหนที่คุณต้องการ อะไรก็ตาม เหมือนอะไรที่อยู่ข้างในใจ คุณอยากจะทำสิ่งใดอ่ะ อย่าไปฟังคนอื่น มีไพ่อุดหูขึ้นมา เหมือนแบบอย่าทำตามคนอื่นที่คนอื่นบอก หรือว่าอย่าแบบเอาความคิดเห็นของคนอื่นมาไอเนี่ยมากเกินไป เหมือนให้เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจในศักยภาพ เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าแบบ มันแบบมีความสุขกับมันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้รู้ไว้เลยว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณนะคะ โอเค ขอคำแนะนำจากนางฟ้าหน่อยจ้ะ สุดท้ายละ เอาอันนี้ละกัน <laughs> นางฟ้าเดี๋ยวค่อย ขอคำแนะนำจาก Oracle หน่อยค่ะ Dance โอ้ Dance on the floor Create แล้วก็ Release and Let go นะคะ Dance เนี่ยมันหมายถึงแบบเหมือนคุณ enjoy เหมือนคุณสนุกเถอะระบำปล่อยร่ายรำไปกับเสียงเพลง สมมติว่าอย่าเหมือนแบบอย่าไปซีเรียสอะไรมากมาย ประมาณว่าแบบสนุกต่อการสร้างสรรค์ต่อสนุกต่อการใช้ชีวิตเถอะ บางทีเหมือนแบบเราไปเข้มงวดไปเครียดเกินไปอย่าลืมสิว่าแบบเหมือน เขาเรียกอะไรอะ ทุกคนเนาะสามารถเป็นอิสระได้ สามารถไร้เดียงสาได้ ถึงแม้ว่าเราจะอายุมากเท่าไหร่แล้วก็ตาม เราสามารถบางทีถ้าเราใช้มุมมองของผู้ใหญ่มากเกินไป ลองเปลี่ยนมาใช้มุมมองของเด็ก มาใช้มุมมองในความไร้เดียงสา ในความสนุก ในความอิสระบ้าง อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ หรือก็ อะไรให้มันมากมายอะไรประมาณเนี้ยทุกคนไม่รู้ว่าเฟิร์สอธิบายถูกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเฟิร์สอธิบายเข้าใจหรือเปล่านะ ประมาณว่าแบบบางทีเราอาจจะเข้มงวดกับตัวเองเกินไปอย่างเงี้ยก็ปล่อยจอยกับชีวิตบ้างนะคะ แล้วก็ create มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะมาสร้างสรรค์ชีวิตของคุณ อะไรก็ตามที่ควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะคะ ปล่อยวาง หรือเนี่ยมันเป็นการที่แบบถึงเวลาแล้วที่เหมือนคุณจะต้องแบบ ออกมาสร้างสรรค์ออกมาแบบเฉิดฉายอะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเฟิร์สเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย